มาดูการทำงานของเครื่องนะครับ อันนี้จะเปิดโปรแกรม หนึ่งคือ Firefox นะครับสองคือ Google Chrome นะครับ ที่เปิดแล้วก็เล่นวิดี เล่นวิดีโอสองอันนะครับ แล้วก็ มี
ต่อไปต่อมาก็
พี ดี เอฟ เดี๋ยวอันนี้ขอปิดเสียงก่อน แล้วก็มี Word มี Excel นะครับ อันนี้เปิดพร้อมกัน นะครับ อลองดูแอปพลิเคชันที่เปิดอยู่ทั้งหมดนะครับหนึ่ง
ก็
สอง
ก็เก่งๆนะครับ
สามสี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดโปรแกรมนะครับ
ได้ก็
อันนี้ก็
ล็อกกันได้สี่อย่าง
การใช้ ซี พี ยู แล้วก็ใช้แรมของแต่ละโปรแกรมนะครับ Firefox จะกินแรมเยอะหน่อยนะครับส่วนตัวอื่นก็
แล้วก็ที่สำคัญก็คือ
ลดหลั่นกันลงมานะครับ
คอมพิวเตอร์รุ่นนี้ของ
ส่วนต่อมาก็คือมาดูใน performance นะครับ
ของ Dell
performance ของเครื่อง
มันจะมาพร้อมกับ
Dell OptiPlex
ตัว
เก้าแปดศูนย์ นะครับซึ่งราคาไม่ถึงพันนะครับอันนี้ก็
License Windows แท้ นั่นหมายความว่าเราจะได้ License Windows แท้
รองรับการใช้งานขนาดนี้ แล้วก็ยังมีเหลือๆอยู่นะครับ อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยน hard disk เป็น เอส เอส ดี ด้วยนะครับ อันนี้ก็ การใช้งานทั่วไปก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าเร็ว อยู่ในขั้นที่รับได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่อาจจะเอาไปใช้งานหนักๆ ตัวนี้อาจจะไม่เหมาะนะครับ ตรงนี้ก็ สำหรับใครที่ต้องการ
ข้างหน้าก็จะเป็น
คอมพิวเตอร์มือสองราคาประหยัดนะครับ อันนี้ก็
โลโก้
ลองดูเครื่องนี้ได้นะครับ อันนี้ก็
ที่บอกไป
เฉพาะตัวเครื่องนะครับ จะตกอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบ
ก็จะ
บาทนะครับ เดี๋ยวสำหรับใครที่
เช็คแล้วว่ามันแท้ใช้งานได้
ต้องการ
สเปคในภายนอกนะครับ
ก็ สอบถามไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับว่าสั่งซื้อที่ไหนวิธีการสั่งซื้อยังไงนะครับ
ถือว่า ดีมาก
สำหรับวันนี้ก็
เช็คภายนอกดีมาก
สวัสดีครับ